เมื่อกายวาจาใจของเรา ใส สะอาดบริสุทธิ์ดีแล้ว ต่อจากนี้ไป เราจะได้พร้อมใจกันจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย ขอเชิญเจ้าภาพผู้มีบุญ จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย 1. กัลยาณมิตรดร.กฤษดาจางใจมน 2. กัลยาณมิตรทัศนีจางใจมน 3. กัลยาณมิตรเมนทกะ ศรีสัตนา ส่วนทางฝั่งทิศตะวันตก 1. กัลยาณมิตรสิริพรด่านวณิช 2. กัลยาณมิตรนิพาพันธ์ จิวัชรานุกูล 3. กัลยาณมิตรสุภาพพัฒสอน สุภโภคีพัสกุล ขอเชิญจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยณบัดนี้
เมื่อ แล้วได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ไปให้ลูกทุกคนนั่งพับเพียบ หลับตา พนมมือขึ้นพร้อมๆกันนะจ๊ะ เราจะได้พร้อมใจกัน กล่าวคำบูชามาเขาเลิกกันต่อไป อันมยังวัฏสาภะคะวะโต ปุปปาคณมการังกะโรมาเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อัจฉายัง
อัจฉายัง
มาคะปุณณมี
มาคะปุณณมี
สัมปตา
สัมปตา
มาคะนะขเตนะ
มาคะนักขเตนะ
ปุณณจันโท
ปุณณจันโท
ยุตโต
ยุตโต
ยัตถตถาคโต
ยัตถตถาคโต
อรหังสัมมาสัมพุทโธ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
จาตุรังคิเก
จาตุรังคิเก
สาวกสันนิปาเต
สาวกสันนิปาเต
โอวาทปาติโมกขัง
โอวาทปาติโมกขัง
อุทิสี
อุทิสี
อัตเตรสานิ
อัฏฐเตระสานิ
ภิกขุสตานิ
ภิกขุสตานิ
สัพเพสังเยวะ
สัพเพสังเยวะ
ขีนาสวานัง
ขีนาสวานัง
สัพเพเต
สัพเพเต
เอหิภิกขุกา
เอหิภิกขุกา
สัพเพปิเต
สัพเพปิเต
อนามันติตาวะ
อนามันติตาวะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
สันติกัง
สันติกัง
อาคตา
อาคตา
เวลุวะเน
เวรุวะเน
กลันทกะนิวาเป
กะรันทกะนิวาเป
มาคะปุณณมิยัง
มาคะปุณณมิยัง
วัฏมานะกัจฉายายะ
วัฏมานกัจฉายายะ
ตัสมิง
ตัสมิง
สันนิปาเต
สันนิปาเต
ภะคะวา
ภะคะวา
วิสุทธุโปสถัง
วิสุทธุโปสถัง
อากาสี
อากาสี
โอวาทปาติโมกขัง
โอวาทปาติโมกขัง
อุทิสี
อุทิสี
อายัง
อะยัง
อัมหากัง
อัมหากัง
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
เอโกเยวะ
เอโกเยวะ
สาวกสันนิปาโต
สาวกสันนิปาโต
อโหสี
อโหสิ
จาตุรังคิโก
จาตุรังคิโก
อัทเตระสานิ
อัฏฐเตระสานิ
ภิกขุสตานิ
ภิกขุสตานิ
สัพเพสังเยวะ
สัพเพสังเยวะ
ขีนาสวานัง
ขีนาสวานัง
มะยันธานิ
มะยันธานิ
อิมัง
อิมัง
มาคะปุณณมี
มาฆปุณณมี
นักขัตตสมยัง
นักขัตตสมยัง
ตกาละสทิสัง
ตกาลสะทิสัง
สัมปตา
สัมปัตตา
สุจิระปรินิพุตัมปี
สุจิระปรินิพุตตัมปิ
ตังภควันตัง
ตังภควันตัง
อนุสรมานา
อนุสรมานา
อิมัสมิง
อิมัสมิง
ตัสสะภควะโต
ตัสสะภควะโต
สักขิภูเต
สักขิภูเต
เจติเย
เจติเย
อิเมหิ
อิเมหิ
ทันดาทีปา
ทันตะทีปะ
ทูปะปุปผาทิ
ทูปะปุปผาทิ
สกการเรหิ
สักการเรหิ
ตังภควันตัง
ตังภควันตัง
ตานิจา
ตานิจา
อัตเตระสานิ
อัฏฐเตระสานิ
ภิกขุสตานิ
ภิกขุสตานิ
อภิปูชยามะ
อาภิปูชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภควา
ภควา
สาวกสังโฆ
สาวกสังโฆ
สุจิระปรินิพุตโตปิ
สุจิระปรินิพุตโตปิ
คุเนหิ
คุเนหิ
ทระมาโน
ทาระมาโน
อิเมสกการเร
อิเมสกการเร
ทุกขตปนาการะภูเต
ทุกขตะปันนาการภูเต
ปฏิคันหาโต
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีคารตัง
ทีคารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายจา
นิพพานายะจะ
ดิถีเพ็ญเลิกมาคะนี้
ดิถีเพ็ญฤกษ์มาคะนี้
ถึงพร้อมวันนี้แล้ว
ถึงพร้อมวันนี้แล้ว
ในดิถีเพ็ญไรเล่า
ในดิถีเพ็ญไรเล่า
สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา
ขอ้งเราทั้งหลาย
ของเราทั้งหลาย
ได้ทรงแสดง
ได้ทรงแสดง
โอวาทปาติโมกข์ขึ้น
โอวาทปาติโมกข์ขึ้น
ในที่ประชุมสาวก
ในที่ประชุมสาวก
พร้อมองค์สี่ประการ
พร้อมองค์สี่ประการ
พระภิกษุสงฆ์เหล่านั้น
พระภิกษุสงฆ์เหล่านั้น
1,250 องค์
1,250 องค์
ล้วนแต่ขีณาสพอรหันต์
ล้วนแต่ขีณาสพอรหันต์
อุปสมบทด้วย
อุปสมบทด้วย
เอหิภิกขุอุปสัมปทา
เอหิภิกขุอุปสัมปทา
ไม่มีผู้ใดเรียกมา
ไม่มีผู้ใดเรียกมา
ยังสำนักพระผู้มีพระภาค
ยังสำนักพระผู้มีพระภาค
ณ อารามเวรุวัน
ณอารามเวรุวัน
เวลาตะวันบ่าย
เวลาตะวันบ่าย
ณดิถีมาฆปุณณม
ณี ดิถีมาฆปุณณมี
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
มาถึงมาฆปุณณมีนี้
มาถึงมาฆปุณณมีนี้
คล้ายวันสาวกสันนิบาตนั้นแล้ว
คล้ายวันสาวกสันนิบาตนั้นแล้ว
มาระลึกถึง
มาระลึกถึง
พระผู้มีพระภาค
พระผู้มีพระภาค
แม้ปรินิพพานนานแล้ว
แม้ปรินิพพานนานแล้ว
เคารพบูชา
เคารพบูชา
พระผู้มีพระภาค
พระผู้มีพระภาค
กับภิกษุสงฆ์สาวก
กับภิกษุสงฆ์สาวก
1,250 องค์นั้น
1,250 องค์นั้น
ด้วยสักการะ
ด้วยสักการะ
มีดอกไม้ธูปเทียนเหล่านี้
มีดอกไม้ธูปเทียนเหล่านี้
ณ เจดียสถาน
ณ เจดียสถาน
คือพระสถูป
คือพระสถูป
และพระพุทธรูป
และพระพุทธรูป
ซึ่งเป็นพยาน
ซึ่งเป็นพยาน
ของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น
ของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น
ขอสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า
ขอสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า
กับพระสงฆ์สาวก
กับพระสงฆ์สาวก
แม้ปรินิพพานนานด้วยดีแล้ว
แม้ปรินิพพานนานด้วยดีแล้ว
ยังดำรงอยู่
ยังดำรงอยู่
ด้วยพระคุณทั้งหลาย
ด้วยพระคุณทั้งหลาย
จงทรงรับ
จงทรงรับ
เครื่องสักการะเหล่านี
เค้รื่องสักการะเหล่านี
ข้องข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
และมรรคผลนิพพาน
และมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ ขณะนี้ ท่านประธานสงฆ์ ได้จุดประทีปเทียนชัย ส่งต่อให้ผู้แทนสาธุชน อัญเชิญมามอบให้ท่านประธานใหญ่ เพื่อเตรียมจุดมาฆประทีป ถวายเป็นพุทธบูชา เนื่องในวันมาฆบูชา ประจำปีพุทธศักราช 2565 ขอให้ทุกท่าน ยังจิตให้บริสุทธิ์ผ่องใส น้อมรำลึก ถึงพระคุณแห่งพระบรมศาสดา ด้วยใจที่เลื่อมใสศรัทธา อย่างไม่มีประมาณ พลานิสงส์แห่งความศรัทธา อันไม่มีประมาณนั้น แม้จุดประทีปเพียงดวงเดียว ยังส่งผลให้บุคคล ผู้เลื่อมใสนั้น ได้ไปบังเกิด ในสุคติโลกสวรรค์ เป็นเวลายาวนาน ดังเรื่องราว ของพระอรหันตเถระ ผู้มีนามว่า พระเอกะทีปิยะเถระ เมื่อ 94 กัปที่ผ่านมา ท่านได้จุดดวงประทีป เพียงหนึ่งดวง น้อมบูชา แด่พระสรีระกาย แห่งพระตถาคต สิทธัตถพุทธเจ้า ด้วยความเลื่อมใสอย่างเปี่ยมล้น ผลบุญ ได้ส่งผล ให้ตลอด 94 กัป ท่านไม่รู้จักทุคติเลย ความมืด ไม่เคยปรากฏแก่ท่าน เมื่อบังเกิดด้วยทิพยกาย ก็รุ่งเรืองกว่าเทพยดาทั้งหลาย ด้วยรัศมี และอธิปไตย มีประทีป นับแสนดวง ส่องสว่างอยู่รอบกาย มีทิพยจักษุ มองเห็นได้โดยรอบ100 โยชน์ อยู่เนืองนิด ครั้นมาบังเกิดในโลกมนุษย์ ก็ได้บุญญาฤทธิ์ที่พิเศษ กว่ามนุษย์ทั่วไป สามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้ตั้งแต่ อยู่ในครรภ์มารดา ทั้งยังได้บรรลุอมตะธรรม เป็นสมณเณรอรหันต์ ผู้ทรงอภิญญา มีทิพยจักษุที่บริสุทธิ์ ในวัยเพียง4 ขวบเท่านั้น
ก่อนที่เราจะจุดมาฆประทีป ให้ทุกคนพร้อมจึงกล่าวคำอธิษฐานโคมาฆประทีปก่อนนะจ๊ะ อันมยังมุตสสะภะคะวะโต อุปภาคณมการังกโรมาเส นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอจุดมาฆประทีปนี
ข้อจุดมาฆประทีปนี้
น้อมบูชา
น้อมบูชา
แด่สมเด็จพระบรมศาสดา
แด่สมเด็จพระบรมศาสดา
สัมมาสัมพุทธเจ้า
สัมมาสัมพุทธเจ้า
ผู้ทรงพระคุณยิ่งใหญ่
ผู้ทรงพระคุณยิ่งใหญ่
และพระอรหันตสาวกทั้งหลาย
และพระอรหันตสาวกทั้งหลาย
ผู้เพียบพร้อมด้วยปัญญาธรรม
ผู้เพียบพร้อมด้วยปัญญาธรรม
บุญใด
บุญใด
ที่เกิดจากการบูชา
ที่เกิดจากการบูชา
มาฆประทีปนี้
มาฆประทีปนี้
ขอบุญนั้น
ขอบุญนั้น
จงดลบันดาลให้
จงดลบันดาลให้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดจนเพื่อนร่วมโลก
ตลอดจนเพื่อนร่วมโลก
จงมีดวงตาเห็นธรรม
จงมีดวงตาเห็นธรรม
เข้าถึงพระธรรมกาย
เข้าถึงพระธรรมกาย
ในการปัจจุบันนี้เธอ
ในการปัจจุบันนี้เทอญ
บัดนี้ ถึงเวลาสว่างแล้ว ขอเรียนเชิญกัลยาณมิตร เพียงใจหาญพาณิชย์ พร้อมด้วยลูกหลานและคณะญาติมิตร ประกอบพิธีจุดประทีปโคมเอกพิเศษสุดณ บัดนี้
ฉันคือ แสงเทียน ฉันคือความสว่างไสว ฉันคือความพิลาดพิไล ฉันมีดวงใจต่างดวงชวาลา ฉันคือ แสงเทียน ฉันคือความสว่างไสว ฉันคือ ความพิลาดพิไล ฉันมีดวงใจ ต่างดวงชวาลา ในความมืดมิด ฉันคือชีวิตที่จำจา แสงเทียนกลางใจเปล่งประกายอันชื่นตามาเถิดเร็วมา ต่อตามดวงชวาลา อาบท้องฟ้าให้เป็นสีทอง ฉันคือ แสงเทียน ฉันคือความสว่างไสว ฉันคือความพิลาพิไล ฉันมีดวงใจ ต่างดวงชวาลา มาเถิดเร็วมา ต่อตามความกระจ่างตา ต่อประกายเทียน ให้เป็นดวงชวาลาเป็นธรรมกายสว่างสวัย ขับความมืดมิดให้หมดไป อาบท้องฟ้า ให้เป็นสีทอง คือธรรมกายสว่างสวัย ขับว่ามือ มิตรในใจ อาบชีวิตให้เป็นสีทอง ฉันคือ แสงเทียน ฉันคือความสว่างสวัย ฉันคือ ความพีราชพิไล ฉันมีดวงใจ ต่างดวงชั่วลา
I am the candlelight. I'm a kind of brilliant light. I am like a glorious light. My mind inside is candle bright. I am the candlelight. I'm a kind of brilliant light. I am like a glorious light. My mind inside is candle bright. I am a life that is bright in the darkness. The candlelight of my mind shines gloriously. Come, we all come. Come to light the candle, bathe the sky in golden light. I am the candlelight. I'm a kind of brilliant light. I am like a glorious light. My mind inside is candle bright. Come, we all come to intensify our light. Come and gather and add To the candlelight and be the light of Dhammakaya. Eliminate of the darkness, bathe the sky in golden light, be the light of Dhammakaya. Remove the darkness from my mind, bathing all lives into gold. I am the candlelight. I'm a kind of brilliant light. I am like a glorious light. My mind inside is candle bright.
我是烛光，绽放绚丽的光芒，闪耀着万丈辉煌，有明灯般灿烂的心房。我是烛光，绽放绚丽的光芒，闪耀着万丈辉煌，有明灯般灿烂的心房。夜深如影，我是闪亮的生命，烛锐我心，绽放绚烂光明，来吧我们传染手中烛光，照夜空金碧辉煌。我是烛光，绽放绚丽的光芒，闪耀着万丈辉煌，有明灯般灿烂的心房。来吧，我们让烛火相传不断，成夜空中一路明灯万盏，化为法身明亮灿焕，驱除世间的黑暗，照夜空，金碧辉煌，发身晶莹而又明亮，驱除人心黑暗，照生命金光闪闪。我是烛光，绽放绚丽的光芒，闪耀着万丈辉煌，有明灯般灿烂的心房。